ปรับปรุงห้องจำเป็นต้องลงเฟอร์นิเจอร์ไหมคะ ถ้าจะลงทุนคอนโด ถ้าวันนี้จะลงทุนคอนโด ประมูลคอนโดมาแล้ว และต้องการจะ renovate จำเป็นต้องใส่เฟอร์นิเจอร์เพื่อขายไหม กลับไปคำถามแรกเลย คุณจะขายใครคะ ดังนั้นคุณต้องตีโจทย์นี้ให้แตกก่อนว่าคุณจะขายใคร ลูกค้ากลุ่มไหน ถ้าลูกค้าเป็นกลุ่มนักลงทุนที่ซื้อมาขายไป เขาก็อาจจะไม่ต้องการเฟอร์นิเจอร์ใดๆค่ะ หรือถ้าเขาเป็นกลุ่มลงทุนที่ต้องการปล่อยเช่า ถ้าเขาต้องการห้องที่สำเร็จพร้อมรับลูกค้าเช่า แน่นอนค่ะการลงเฟอร์นิเจอร์จะตอบโจทย์เขามากกว่า หรือคนอยู่อาศัยก็ตามนะคะ ดังนั้นกลับไปก่อน ไปดูก่อนว่าเราจะขายใคร แล้วเตรียมงบประมาณเผื่อไว้ในการลงทุนเฟอร์นิเจอร์ไหมโดยส่วนตัวของครูฝนเนี่ยครูฝนจะไม่ได้ลงเฟอร์นิเจอร์นะคะ ในส่วนใหญ่ เพราะกลุ่มลูกค้าของครูฝนมีของครูฝนชัดเจนแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องคิดถัดไปว่าแล้วถ้าเราไม่ลงเฟอร์นิเจอร์ เราจะสร้างอารมณ์ยังไงให้ห้องมันรู้สึกว่ามันเป็นห้องนอน มันมีความน่าอยู่เทคนิคง่ายๆค่ะ ก็คือแบบนี้เลยครูฝนก็จะใส่ prop นะคะ บางอย่างลงไปเพื่อสร้างความรู้สึกเราใส่หมอนรู้สึกน่านอนไหมอ่ะมีพรมมีหนังสือแบบนี้ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับที่ใครบอกว่าอยากจะตกแต่งแต่ว่างบไม่พอที่จะลงเฟอร์ก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้เหมือนกัน สรุปนะคะจำเป็นไหมทุกครั้งในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์จะต้องใส่เฟอร์นิเจอร์จัดเต็มให้กับลูกค้า ตอบเลยค่ะว่าไม่จำเป็นขนาดบ้านมือหนึ่งเขาก็ยังไม่ได้ใส่เลย แต่สิ่งหนึ่งที่คุณควรที่ต้องพิจารณาด้วย นั่นก็คือกลุ่มลูกค้าของคุณเป็นใคร คุณเผื่องบประมาณในการจะลงเฟอร์นิเจอร์ไว้หรือเปล่านะคะ และอีกข้อหนึ่งคือถ้าไม่มีแต่อยากสร้างอารมณ์เทคนิคง่ายๆค่ะ คือลงของตกแต่งเล็กๆน้อยๆที่เหนี่ยวนำอารมณ์ของลูกค้าให้รู้สึกว่าฟังก์ชันห้องนั้นๆ มันใช้งานได้อย่างไรฝนมีคอร์สนะคะ เทคนิคลับปรับปรุงทรัพย์ฉบับนักลงทุน อันนี้เป็นคอร์สใหม่ตั้งใจออกมาสอนนักลงทุนที่เป็นสายประมูลกรมบังคับคดีโดยเฉพาะให้สามารถออกแบบการปรับปรุงได้อย่างโดนใจลูกค้าและได้กำไรโดนใจเรา สนใจติดต่อที่ LINE @TUMFON รอพวกคุณอยู่นะคะ